สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับมาตามความฝันพ่อแมวนะครับพี่น้องครับว่าพ่อแมวฝันต่องวดนะครับพี่น้องครับฝันดีมากเลยนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ศาลปู่ขาววัดบ้านพระเนาตำบลปราสาทอำเภอเมืองทุกท่านนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาตามความฝันพ่อแมวไปในกันครับพี่น้องครับว่าพ่อแมวจะฝันได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับตามมาครับ
บ่เป็นก็บ่ได้ว่าดอกบ่ได้ถือโทษดอกปู่อืมไปแล้วก็จะค่อยเอาไม้งวดที่ฮอดถ้ามันแม่นโตว่านี่ก็ให้ออกเด้อปู่เอ้ยเลขออกแล้วก็ไปหาเข้าไปเลยเด้อสองคืนเนาะคืนก็ไปเว้าอีกคือเก่าอยู่สิจังไดโอ้ยให้ลูกเต้าเล่าหลานแต่ลูกหลานบ้านเจ้าของนี่นี่เบาเบาเสืออืมมาหอดมาถึงมาเยี่ยมยามถามข่าวนั่นล่ะปู่เนี่ยบ่มีผู้ใดทำเนาะอยากให้มันผิดมันพลาดมันมันก็บ่พลาดดอกปู่ที่ปู่ให้ไปก็สามตัวตรงนั่นล่ะเออหกหนึ่งสามนั่นมันก็เอามาออกทางหน้าลูกหลานก็เลยเอาบ่เป็นก็ไปเล่นตั้งแต่ใต้ดินพุ่นละปู่หลายมันก็บ่ได้กินเงินกินทองเพิ่นเด้อันที่ปู่ให้เป็นปัญหาลูกหลานก็อ่านบ่ได้แปลบ่ออกนั่นล่ะผู้ใดสิว่า เอ็ม ร้อยห้าสิบมันสิเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะอืมก็บ่ได้ซื้ออันนี้อืมอันนี้กลางวันนี้ก็อาจจะหากว่ามันสิเป็นจริงคือปู่ไปนิมิตคำฝันของปู่ขาหรือว่าลูกเต้าเล่าหลานก็ให้ออกเด้อปู่ออกมาให้ลูกให้หลานเพิ่นได้กินได้อยากเนี่ยอันนี้ก็ เอฟ ซี เออหลายๆหม่องเพิ่นก็ผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ว่าปู่ก็ยังบอกว่า เอ็ม ร้อยห้าสิบ ห้าสิบอยู่หลายแต่คนเอาบ่เป็นเด้อปู่บ่เป็นหยังดอกเอาแก้มือให้ลูกให้หลานไหมเออก็บ่เป็นหยังมันก็มีผิดมีพลาดนั่นล่ะปู่เออผู้เพิ่นออกพุ่นอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะเออผู้นอนฝันอยู่พี่ศรีสะเกษพี่ปู่ก็บ่ได้ว่าดอกบ่ได้ถือโทษโกรธเคืองดอกถ้าลูกเต้าเล่าหลานก็สิได้มาฮอดมาถึงอยู่คือเก่านั่นล่ะอาจจะสิวางใดก็สิให้ลูกให้หลานก็ให้ออกมาเด้อบัดนี้ถามตัวตรงๆได้หวดนี่ยายก็เคยบอกอยู่ดอกลูกหลานมันโง่เออแปลบ่ได้อ่านบ่ออกปู่ก็เลยว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ดอกล่ะเพิ่นก็ย้ำอยู่อาจจะได้ลองใจหมู่มึงอยู่เพิ่นเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีนั่นล่ะอยากกินเอ็มร้อยห้าสิบผู้ใดสิว่ามันสิเป็นเลขเป็นเบอร์ปู่ มันก็โง่อีหลีล่ะก็ยอมรับให้เว้าให้ว่าอยู่ดอกปู่บ่เป็นหยังถ้าว่าสิ่งใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดหยังลงไปก็ให้เบิ่งให้แนมให้ซอยเลียลูกหลานเด้อปู่เด้อสาธุไม่ขีดไม่ขีดนะไม่ขีดก็อยู่พี่ดิอันน้ำเอามาโยน้ำ นี่ไม่คิดนะ บ่ นั่งมองได้บ่ พูด อืมเพราะว่าแขกไปไทยมาพอเพิ่นได้นั่งได้เศร้าเนี่ยเขาเบิ่งย่ำใดก็เห็นแต่สาดขาดๆอยู่สองผืน มันก็แม่นอยู่ รถผู้ใด มาส่งมอมบ่ บ่แม่น แม่นโมมานำ บ่ เอามาพร้อมแล้วบ่
สวัสดีครับพ่อแมวครับ
ครับบัดดีบัดดี
ครับ ตอนเราอยู่ไป
ทุกคนก็ดี
ตามความฝันของพ่อแมว พ่อแมวฝันดีแห้งเลย
อ่าเว้าเรื่องว่าฝันดีบ่ แต่ว่าฝันดีอยู่ดอก เพราะว่า แต่มาแปลกอย่างหนึ่งว่าเลขออกไปวิทย์ปั๊บนี่เพิ่นเข้าไปเลย เออเพิ่นก็เข้าไปบอกนั่นล่ะแต่ว่ามันก็คันเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็เนี่ยบ่เห็นเพิ่นเนาะอาจเพิ่นสิแปลงร่างนั่นนี่ได้เนาะเออเสื้อบ่ใส่แต่ว่าเป็นคนเฒ่าหั่นล่ะ
ครับ
คนเฒ่าสองคนเข้าไปในนิมิตฝันนั่น ว่าเสียงเพิ่นเว้ากันว่าผู้ใดเว้ากันอยู่ไส ปัดว่าในความฝันนั่นว่าเจ้าของได้เปิดประตูออกมาย่างไปทางหม่อง โอ่งน้ำนั่นล่ะ ไปก็ไปเห็นเพิ่นเพิ่นผัดเนี่ยบ่ทันเห็นดอกก็เลยคอยหลบเข้ามาฟังเพิ่นเว้ากัน เออเพิ่นเว้ากันเพิ่นถามกัน มึงมามื้อนี้มึงได้เลขมาตัวใด อ่าเพิ่นบอกว่า ถ้าอยากได้ให้มึงไปซื้อเอาเด้อ อืม หนึ่งสามสามหนึ่ง แต่บัดนี้ผู้เพิ่นยืนไว้หลังมาทางสี่แยกนี่ เพิ่นบอกว่าคันอยากได้สามตัวข้างบน ให้มึงไปซื้อเอาคือกัน เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย เออมันสิเป็นได้บ่
อืม
แต่ว่าเว้าเรื่องว่าพ่อเองนั่นพ่อคือว่ามันมันสิมาตองอยู่บ่
นี่อะไร
เนาะมันก็บ่แน่ดอกเนาะ แม่เพิ่นเพิ่นก็เว้ากันมันแม่นอีหลีบ่นี่สองตัวนี่แม่นมันบ่ออกหนึ่งสามก็ออกสามหนึ่งที่เพิ่นเพิ่นเว้ากันเสียบ่ใส่พ่อคนเลย มันนุ่งนุ่งกางเกงอันอันคือคนเฒ่าสมัยแต่ก่อนนุ่งเพิ่นมีสายดึงหูดนี่นะเออผ้าดำๆมีถงอยู่ทางหน้า นั่นน่ะ บัดนี้มาเมื่อคืนอีก
เขามาสอนเป็นบ่อย
มาเมื่อคืนบัดนี้ เสียงเพิ่นเว้ากันอีก เนี่ยอันเลขที่มึงบอกกูนั่นดิ มันบ่ออกได้เมื่อคืนนี่เพิ่นว่า เอาบ่ออกมันก็สิยังยังมีสิออกอีกอยู่ตัวนี่แหละเพราะมาแปลกใจเดี๋ยวนี้มันมันสิเพิ่นสิให้เป็นรัฐบาลไทยเฮาบ่ เออเพิ่นยังเว้ากันวางซั่นน่ะนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้กูมามื้อใดหมู่เฮามามื้อใดก็เห็นตั้งแต่เจ้าของเฮียนเขานอนบ่ลุกจักเทื่อมื้อเช้าข้อยก็ลุกสวยอีหลีเด้จนเด็กน้อยเมียนออกไปโรงเรียนพุ่น
เอาเลย
เออมื้อเช้านี่
ครับ
บัดนี้ตอนที่แรกฮู้เมียอยู่ดอกได้ยินเขาเอิ้นปลุกเด็กน้อยไปโรงเรียนข้อยผัดว่าว่าดำบ่ทันแจ้งแฮง ว่าเลยดึงผ้าห่มไปคลุมหัวว่ามันสิฝันต่ออีกบ่น้อ บัดนี้เสียงเด็กน้อยมันแซวเมียนไปโรงเรียนหลายข้อยก็เลยลุกซ้ำบัดแล้วบ่ได้ฝันแล้วมันแจ้งพอแฮงจนโมงกว่าแล้ว มันสิเป็นรัฐบาลไทยเฮาบ่ที่เพิ่นเข้าไปเนี่ยแต่ปกติก็เคยคู่ขี้กับปู่ขาวมาเนี่ยปกติเลขออกวิทย์ปั๊บมันยังสิเข้าไปจังซั่น
ที่เป็นที่ประกอบไปเลย
เออมันก็สิหลายมือกว่านั้นน่ะนะที่เข้าเออแต่นี่เป็นหยังคือจังนำเข้าไปเลย ไปบอกครั้งแรกบอกตั้งแต่มือเลขออกวีด แต่เรื่องของเรื่องนั้นพ่อก็จมว่าปู่เอ้ยที่ปู่ให้มาหกหนึ่งสามนี่บ่ได้กินแล้วเขาเอาดึงมาไว้ทั้งหน้า เออ ลูกหลานก็ไปซื้อใต้ดินก็ไปซื้อตาหกหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสามกับสามศูนย์เท่านั้นเอง มันก็บ่ได้กินได้อย่างได้ปู่ คันสิให้อีหลีเฮ็ดจังไดลูกเต้าเล่าหลานจะได้ปลดหนี้ปลดสินพาดเข้าไปหาอีหลีแต่จักสิแม่นเพิ่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ล่ะเนาะเออเพราะว่ามันพอยังก็เว้าตามนิมิตคำฝัน เออมันมันฝันจังซั่น แต่ว่าคือมันสิมาให้ไวแท้ว่าซั่นเนาะ แต่อยากพะโลอยู่ใด เออถ้ามีคนว่าจังซั่นจังซี่มักสิให้เร็วอีหลีอยู่ใดอืมนั่นน่ะ บาดบัดบัดนี้บาดเพิ่นสิไปอีหลี ปู่เพิ่นยืนไว้หลังมาทั้งมาทั้งสี่แยกเพิ่นสิไว้หน้าหาเว้ากันไหม
คน
เออ ปู่ว่า คันบ่เอาเก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็อย่าลืมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าซั่นตัว อืม คันมันสิไว้กลับเพิ่นว่า
<laughs>
นั่นล่ะ <laughs> ว่ามีเที่ยวนี้ล่ะพ่อฝันฝันจำได้ยังตาแจ้งเลยได้ยินกับหูซ้ำน่ะ เออในนิมิตฝันนี่เลขออกมาสองมื้อนี่ฝันอีกเมื่อคืนก็เข้าไป เออแต่เพิ่นก็ไปเว้ากันนี่เพิ่นถามกันดอกเพิ่นว่าไส มันคือบ่ออกละมื้อ คืนมื้อวานเพิ่นว่า เอาบ่ออกมันก็มียังมีอีกอยู่ตัวละเพิ่นว่านี่แหละแต่มันสิเป็นเลขใหญ่หรือเลขหยัง อ่าคันแม่นว่ามักก็ลองเบิ่งหั่นแหล้ว ตอท่อมักบ่ คันคันบ่มักแนวเพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นเป็นลาวเด้อเป็นต่างประเทศเด้อเพิ่นก็บ่ได้บอกหั้นนะอ่าคือเพิ่นบอกแต่ว่า เลขมันสิออกจังซั่นน่ะนะ อืม นั่นแหละพ่อก็จะเดือดขึ้นโอ้ยจำได้แฮะ เฮ็ดจังได จ้า แต่แม่นมันบ่มารัฐบาลไทยเฮามันก็สิมา อันนี้บ่มาลาวเออต่างประเทศบ่คือจังไดแต่พ่อยังย้านย้านว่า มันสิไปเลขใหญ่เฮาบ่
ครับ
เออเพราะว่าเพิ่นเว้ากันเมื่อคืนนี่มันเพิ่นถามกัน ไสมันบ่ออกได้เมื่อคืนนี่โตนี่เพิ่นว่า เอาบ่ออกมันก็ยังมีอีกอยู่ตัวแล้วมันสิออกว่าซั่น แต่มันบ่ฮู้นี่ล่ะเพราะว่าเฮาก็แค่ว่านิมิตฝันเนาะเออพ่อเองก็บ่ฮู้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ครอบเฮาบ่ฮู้นั่นล่ะต่างคนต่างบ่ฮู้จังได้ออกมากราบมาไหว้มายกมือขอปู่เนาะเออถ้าปู่เราเมตตาสงสารลูกหลานเราก็สิให้ได้กินได้อยากอยู่แล้ววะพอวางซั่นนะ นั่นน่ะก็ลองคันพี่น้องมักไป ลาวหรือไปต่างประเทศก็ลองๆเบิ่งโตหาโตสิบเบิ่งเนาะเออมันหามันเป็นไปได้ถ้าบ่จั่งซั้นก็ย้านเพิ่นให้เป็นรัฐบาลไทยนั่นล่ะ เออ
ว่าที่ผ่านมา
สิได้
เลขออกแล้วเราเราจะบ่ไปหาเลย
ตั้งก็สิหลายมื้อเด้ตั้งแต่ผ่านมาก็ได้
แต่ว่าทางเรา
เออมื้อมื้อเที่ยวนี้นี่เลขออกยามยามแลงนี่ ก็เข้าไปเลยจังคืนนี่ ไปยามใดก็เห็นไปยืนเว้ากันอยู่ทหาร บัดนี้เพิ่นบัดเพิ่นสิกลับ ก็เพิ่นอวยหลังมาทั้งสี่แยกกันล่ะก็หมาเห่าแซวอยู่ได้ล่ะคันเว้าอย่างนึงก็ได้มันก็น่าแปลกอยู่ ก็จนได้ลูกออกมาเลยเด้สะเดิดขึ้นก็ลูกออกมาเลยเออมาหาให้หมาว่ามึงเห่ามีหยังแท้ เออ ว่าสิให้ไว้แท้เนาะว่าซั่นดอก
ครับมีไว้ไว้
คือสิต่างประเทศต่างประเทศก็คันแม่นเอาเปลี่ยนก็ได้เมื่อคืนนี่ก็ บ่าวศักดิ์เพิ่นก็ได้มาถามอยู่ ว่าปัญหาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าลองถามคำพันธ์อีพ่อเบิ่งอีพ่อได้ตัวใดแหน่ ก็บอกว่าคันมักก็ให้พี่น้องลองเบิ่งโตหาโตสิบเบิ่งเด้อบ่าวศักดิ์ อืมสามหนึ่งหนึ่งสามหั่นล่ะเลขกระดอกหนึ่งสี่หนึ่งบอก อืมอืมสี่หนึ่ง
ครับ
ก็บอกให้เพิ่นลองเบิ่งสามหนึ่งหนึ่งสาม อืมนั่นล่ะเออแต่ว่าอยู่บ้านนั้นก็ของมันออกตรง แต่เขาสิเล่นหรือบ่บางคนแต่ว่าบ้านนั้นสิเล่นลาวเด้เขาเล่นลาวดีอยู่เด้แต่ว่าหากเขาสิซื้อหรือบ่ทันนั้น ตอนนี้ก็ จักมันสิแม่นบ่แม่นหรือว่ามันสิคิวบ่คิวก็บ่ฮู้เด้ออ่าเพราะว่าแค่คำฝันอ่าคือพอก็เว้าให้เขียนแค่แนวทางเนาะอ่าก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนก็พิจารณากันเบิ่ง อ่าถ้ามักก็ลองเบิ่งโตหาโตสิไปปัญหาใดค่าหมากค่าผู้ อ่าเพิ่นบ่ได้บอกย้ำว่าเออไปต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้ว่านั่นนะอ่าคือเพิ่นไปได้ยินกันเดี๋ยวเพิ่นเขียนเงินให้กันพร้อมเจ้าของยืนจอบเบิ่งนั่นน่ะ บัดนี้ผู้ไว้หลังมาทั้งสี่แยกนี่สิบัดเขียนเงินนี่สามโต
เออ
เออหมอยืนไว้หลังมาทั้งซอยเฮียนเพิ่นนี่เพิ่นเขียนให้ เท่านี้สองสองโตเป็นเลขสองโต
สองตัว อ๋อ
เออเลขวันนี้มันจะออกนี่ล่ะสามหนึ่งหนึ่งสามนี่แหละ บัดผู้ยืนมาทางนี้เอาสามตัวนี่ เลขสามตัวงวดนี้มันจะออกเก้าหนึ่งหนึ่งนี่
โอ้
สิว่าอะไรมันสิมาตองอยู่บ่หนึ่งหนึ่งนี่ สิว่าจังได บัดเพิ่นสิไปอีหลีบัดนี้ เพิ่นควักกัน คันซื้อบ่ซื้อเอาเก้าหนึ่งหนึ่งก็ซื้อเอาหนึ่งเก้านำนี่เด้อเพิ่นบัดว่าเพิ่นเว้ากันเด้ตัวนี้
อืม ครับ
ลูกขึ้นเสด็จขึ้นออกมาไล่หมาแล้วก็ไป หาปากปากกาไปเขียนไว้อยู่อย่างเดียวลืม อะไรไงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนก็พิจารณาเบิ่งเออเพราะว่าเลขออกไปนี่สองขึ้นนี่ล่ะนี่เพิ่นก็ได้เข้าไปนิมิตฝัน มีเที่ยวนี่ล่ะพอจำได้ข้าหูอีหลี จำได้จนได้ลุกเขียนไว้อยู่ แต่ว่ามันสิแม่นนี่คิวหรือกับจังใดก็พอกับบ่ฮู้เด้
ครับ
ก็ให้แนวแค่แนวทางเนาะ
ครับ
คำฝัน บัญหาลังคนก็สิว่าโอ้ยอาจารย์แมวได้นอนมาเนาะ ฝันหลายเด้อโอ้ยลังเทียเนี่ยจำได้ไปนั่งสูบยาเว้ากันก็มีเด้อ
โอ้
เออคันเว้าไว้หลายเพิ่นก็สิว่าโอ้ยกินหลายฝันหลายบ่ เออนอนหลายฝันหลายเด้คืนนึงมันก็ฝันไปทุกโมเมนต์น้อยๆเด้ มองบ่เคยเห็นก็ได้ไปเห็นพุ่นแล้ว หาลังเทียนั่นคือบ่ได้รับได้นอน ยังเห็นบ่ลังเทียก็จนได้จมมาห้อยจิตวิญญาณนี่ออกไปล่องลอยขวมผู้ขวมเขาไปทุกทีตัวนี้อืมนั่นล่ะ ตื่นมื้อเช้าก็จังคอยว่าย่างคือว่านั่นล่ะครับ คนเฮาเวลานอนล่ะจิตวิญญาณเฮามันก็ออกไปหาเที่ยว
อืม
เออ คือที่เฮาฝันไปเห็นผู้นั้นผู้นี้ที่ตายไปแล้วนั่นเขาก็ออกหากินแค่เป็นเป็นจิตวิญญาณของเขาก็แค่เฮาไปในนิมิตฝันไปขอกันเนาะ
โอ้ ครับ
เออก็นะของเฮาเนี่ยบ่เห็นโตเพิ่นจักเพิ่นสิไปอยู่ต้นไม้ใดเงาไม้ใดเฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นดอกก็ตัวนี้ก็เฮาก็ความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะ
ครับ
เออหาบางคนเพิ่นก็สิว่ามันมีอยู่บ่ผีสางข้างไร่ก็ได้อ่ะปกติมันก็มีจังไดก็มีอยู่แล้วล่ะอ่ะก็ซั่นเพิ่นแต่พ่อแต่แม่เพิ่นสิลงไห้ลงหน้าเพิ่นสิบอกสิกล่าวเฮ็ดหยังแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
เออมันหาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาไปหาหมอก็บ่สวงบ่เซาบัดเฮาไปเฮ็ดไปบอกไปกล่าวผัดลูกกล้องแง่นขึ้นมาได้
อืมก็เศร้าเลย
เออมันก็เซาอีหลีก็สิยอมรับว่ามี เออบ่ว่าแต่อยู่หม้องใดดอก อยู่ในวัดในว่านี่ก็คือกันเพิ่นสิอยู่ต้นใดเงาไม้ใดอันทนะ ว่าซั่นเพิ่นบ่เฮ็ดมาดอกพระพุทธเจ้าก็ได้ เนาะเฮาก็เฮ็ดตามโบราณนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เออ ที่นี่กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เด้อ
ครับ
เออโตหาโตสิบเบิ่งปัญหามันมาออกต่างประเทศแต่คันบ่ออกต่างประเทศพ่อยังก็ว่าจังได๋ก็ออกเนี่ยไง
อืม
อืม มันมันแต่ว่ามันคือสิบ่มักแต่คันว่ามาเก้าหนึ่งหนึ่ง มันสิเป็นไปได้อยู่บ่เนาะ หนึ่งหนึ่ง หรือมันสิมาครบรอบมันสิมาออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งสิมาอีกอยู่บ่ มันมันก็บ่แน่เนาะหนึ่งหนึ่งอาจมันสิ ขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้อยู่
แม่น
เป็นหนึ่งสองอีหยังก็ได้มันก็บ่แน่ดอกแนวผู้เพิ่นออกออกอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะผู้ให้ก็อยู่พี่เมืองศรีสะเกษนี่มันก็บ่ฮู้บ่เห็นก็เฮาก็บ่แม่นว่าสิหูแก้วตาทิพย์ดอก
ครับ
อืมบ่ทันได้บรรลุอรหันต์พอสิแนมเห็นตัวใดมันสิออก ก็อาศัยบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะอาศัย
ครับ
ผู้ที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่ในสถานที่หม่องนี้บ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมทั้งปู่ก็ดีอาถ้าหากเพิ่นสิให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากก็คงสิได้อยู่ดอกบ่เสีย
ครับแม่นครับแม่นครับ
เนาะ เออเอาก็คือว่าสองคืนนึงเนาะเลขออกวิทย์ไปอาที่นี่ก็พ่อเอง
ให้พอพอแม่สรุปให้ฟังให้ เอฟ ซี ฟังอีกนะครับรอบหนึ่ง
คือว่ามันมาฝันสองคืน อ่าฝันคืนแรกเนี่ย เลขสองโตนั่นคู่หนึ่งนั่นเพิ่นเขียนให้สามหนึ่งถ้ามันบ่ออกสามหนึ่งมันก็ออกหนึ่งสามเพิ่นวางสันเนาะ
โอ้
อ่าที่นี่อีกคู่ที่สองเนี่ยเพิ่นเขียนให้นี่ เลขวันนี้สามโตมันสิออกเก้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
อ่าแล้วพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งมักบ่
ครับ
เออถ้ามักต่างประเทศก็ลองเบิ่งตัวหาตัวสิบ
ครับ
เออคันมักก็เรียนไปอ่าตัวนี้พ่อยังก็ให้เป็นแค่แนวทางใด
ครับ
อ่าปกติแล้วก็ขอโทษเด้อปู่เด้ออ่าก็บ่ได้ว่าชักชวนให้พี่น้อง มาเล่นการพนันดอก
แม่นครับ
อ่าพ่อยังก็บ่ได้ มักปานใดทางการพนัน
ครับ
เออก็มันมันแต่อยู่ในส่วนบุคคลดอกเนาะผู้มัก
ครับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ
อ่าก็คือผู้กินเหล้ากินยาเล่นบอกไพ่ไฮโลนั่นล่ะเฮาไปห้ามจังไดก็ห้ามจิตใจเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ
อ่าก็แล้วแต่เพิ่นผู้ใดเพิ่นมักก็ให้เพิ่นลองเมืองตัวหาตัวสิบต่างประเทศอ่าผู้เพิ่นบ่มักก็ ถิ่มไปผ่านไปก็บ่เป็นหยัง เนาะนี่ล่ะโบราณเพิ่นก็เคยบอกอยู่ตัวถ้าอยาก ทุกข์ให้ซื้อหวยอยากรวยให้ซื้อมีดกับเสียมมันมันก็ถือตัวนี้คือพ่อเองก็ให้เป็นแค่แนวทางไหน
ครับ
อ่าแล้วก็อีกอย่างทั้งช่องนี่สิเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้มางมง่ายในด้านการพนันเนาะ
แม่นครับ
อ่าให้ได้
ให้เป็นแนวทาง
พิจารณาเอาอ่า
เขาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นพ่อเองก็บ่ได้ฮู้เด้ว่าเลขเบอร์มันสิออกตัวใดคันฮู้จังซั่นสิให้พี่ให้น้องไปโอ้ยขายให้ขายหน้ามาเมียนเอาเลยพี่น้อง กะพอมันบ่ฮู้ตัวจังย้ายหากัน
ครับ
นั่นล่ะที่พ่อออกมาพ่อก็อยากว่าพี่น้องผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นเล่นเนี่ยเงินทุนเฮามันน้อยก็จังได้มาย่ำใดก็ขอปู่อย่าให้หลายเลยเด้อปู่เอ้ยขอลางกับบน
ครับ
นั่นล่ะพี่มีเท่าใดเฮาก็ซื้อไปเด้อบ่แม่นว่ามีห้าร้อยไปซื้อหมดห้าพันเลยเออเฮามีในถุงซำใดเฮาก็ค้ำเบิ่งก่อน
แม่นครับ
เออจงไว้ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากแน่มันมันหมดลูกหลานแนวกินบ่มีให้มันมันก็สิเป็นทุกข์เจ้าของ นะมีเท่าใดเฮาก็คอยซื้อคอยหาไป เนาะเอาทีนี้ก็ให้พี่น้อง
ครับ
พิจารณาเด้อ
ครับผม
นะก็คือสิเข้าอกเข้าใจ อาทีนี้ก็ขอให้ อ่า เอฟ ซี อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าอยู่ต่างบ้านต่างตำบลอ่าอยู่ต่างประเทศผมก็มีหลายๆโทรมาอ่าแม่นว่าเลขเบอร์ของปู่มันก็ธรรมดาแล้วเนาะมันก็มีพลาดมีหลุดเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดก็บ่อยากให้มันพลาดมันหลุดดอกจะให้เพิ่นให้ถือสูงวัดสูงวัดให้จังได๋สิอยู่ได้ อืมพอสิบ่ได้ใส่กระสอบปานไปทิ่มนะ เออก็ถือว่าปู่ก็ได้ซอยอาญาติพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆงวดมาพอได้กินได้อยากก็หลายมาพอสมควรอยู่ดอกเนาะ
ครับ
อ่าหาบางคนก็ได้คนละได้ไปปลดหนี้ปลดสินจนแล้วก็มี
อืม
อ่าบางคนก็ได้ซื้อรถซื้อเรือราคาเป็นล้านก็มีอยู่
โอ้
อ่าหลายๆอย่างทั้งผู้เกียรตินี่ก็ได้ราคาเป็นละเกือบสองล้านพุ่นผู้เขาได้เองก็เฮ็ดก็ถือว่าเฮ็ดได้เต็มที่แล้วล่ะ
ครับ
อ่าเฮ็ดด้วยความสามารถของพ่ออ่าพ่อก็บ่ได้อีหยังดอกก็คือเจ็บปวดปานใดก็บืนออกมาให้เพราะว่าพ่อเองก็อยากให้ญาติพี่น้องเพิ่นได้กินได้อยากนั่นล่ะ เนาะ
ครับ
อ่าก็ถือว่ายังบุญยังกุศลของปู่ขาวอยู่ดอกอ่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอาสถานที่ที่นี่ก็ดีให้นำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานเด้อได้ไปทำมาหากินอ่าอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีอ่าพ่อยังก็บ่มีหยังสิไปฝากไปตอนเด้อ่าเอาตั้งแต่ความดี
ครับ
อ่าหรือว่าส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละนำไปดูแลคุ้มครองญาติพี่น้องได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดี ให้ความดีนำไปดูแลคุ้มครองญาติพี่น้องเด้อบัดนี้เฮ็ดหยังก็อย่าให้ขาดให้เขินอ่าอย่าให้ทุกข์ให้จนเด้อให้ไหลมาเทมาอ่าทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ดีให้รวยรวยสาธุสาธุ
สาธุสาธุ ครับที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อแมวนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางการเสี่ยงโชควันที่สิบหก นี่เนาะที่หนึ่งที่หนึ่งมีนาเนาะที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับ แต่พ่อแมวบอกว่า ไปเพื่อนบ้านก็ได้เนาะเพื่อนบ้านเพื่อนก็ได้
พี่น้องมา
ถ้าพี่น้องมากเนาะ
จะลองลองตัวหาตัวคลิปไปได้หาได้ค่าหวานค่ายากิน
ครับ ครับ ครับขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับ